ก็สวัสดีนะครับทักทายครับอยู่กับผมโป้ยเหมือนเดิมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Number eight Snap นะครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมนะครับก็วันนี้นะครับเป็นคอนเทนต์ที่ผมติดค้างหลายๆคนเอาไว้ค่อนข้างนานนะครับก็มีคนขอตั้งแต่ผมเริ่มทำคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับว่าช่วยเอากล้องโทรศัพท์มือถือไปถ่ายรูปรถให้ดูหน่อยครับว่ามันต้องตั้งค่ายังไงเซตยังไงแล้วถ่ายมุมแบบไหนถึงจะสวยนะครับวันนี้ก็เลยได้ฤกษ์ครับไหนๆก็มีคนขอเข้ามานานแล้วนะครับเราก็ต้องมาทำให้นะครับไม่ลืมครับอะไรที่ขอไปก็เดี๋ยวค่อยๆทยอยทำนะครับวันนี้ก็เป็นคอนเทนต์การเอากล้องโทรศัพท์มือถือไปถ่ายรถยนต์นะครับก่อนจะไปดูนะครับเดี๋ยวขอเปิดประเด็นก่อนนิดนึงนะครับการที่เราจะเอากล้องโทรศัพท์ไปถ่ายรถเนี่ยมันไม่เหมือนกับกล้องโปรนะครับเพราะงั้นสิ่งสำคัญที่สุดของการเอากล้องโทรศัพท์ไปถ่ายนะครับเราต้องคำนึงถึงแสงสว่างนะครับแสงสว่างเนี่ยมันต้องมากพอจริงๆนะครับเพราะถ้าไม่มากพอจริงๆเนี่ยมันถ่ายออกมายังไงมันก็ไปต่อยอดไม่ได้นะครับต่อให้เป็นโทรศัพท์ที่มันดีหรือแพงสักแค่ไหนนะครับถ้าแสงไม่พอเนี่ยมันก็ต่อยอดลำบากนะครับแล้วก็นอกจากจะต้องให้แสงมันมีความพอเพียงแล้วเนี่ยเราต้องอย่าลืมปิดพวก beauty mode พวกโหมดต่างๆทิ้งนะครับเราถ่ายเป็นกล้องธรรมดาเลยเดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยไปดูกันในคลิปนะครับถ้าพอแล้วเราไปลุยเลยครับเกี่ยวกับการถ่ายรูปด้วยกล้องโทรศัพท์มือถือครับ let's go โอเคครับวันนี้เราก็มาอยู่กันข้างถนนที่ไหนสักที่นะครับเราจะมาทำการถ่ายรูปรถด้วยกล้องมือถือนะครับแต่ว่าอย่างแรกที่อยากอธิบายให้ฟังนะครับก็คือการที่เราจะถ่ายรูปรถด้วยกล้องมือถือนะครับแนะนำว่าให้เราใช้เป็นโหมด normal นะครับก็คือโหมดธรรมดาของกล้องถ่ายรูปนั่นเองครับไม่ต้องไปใช้พวก portrait mode หรือว่า night mode อะไรไม่ต้องนะครับอ่ะให้ใช้เป็นกล้องธรรมดาเสร็จปุ๊บให้เราทำการปิดพวก beauty mode ต่างๆออกให้หมดนะครับตรงนี้ไม่ต้องใช้เลยนะครับให้ใช้เป็นกล้องเดิมๆเลยเสร็จแล้วเรามาว่ากันต่อในเรื่องของการวางกล้องนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมใช้ขาตั้งกล้องเห็นไหมครับอ่ะ ผมจะวางให้ตัว กล้องเนี่ยอยู่ระนาบเดียวกับตัวรถนะครับแบบนี้อ่ะกล้องมันก็จะอยู่เป็นระนาบเดียวกับ ตัวรถของเรานะครับซึ่งพอเราใช้มุมระนาบเดียวกับตัวรถเนี่ย มันทำให้ได้ภาพที่มีมิติที่สวยกว่าการยืนขึ้นไปถ่ายมุมสูงๆนะครับอ่ะหรือว่าแล้วแต่ชอบครับตรงนี้ไม่เป็นไรนี่บอกเป็น guideline เฉยๆนะครับเสร็จแล้วจะเห็นว่าเนี่ยตอนเนี้ยผมอยู่ห่างจากแบบพอสมควรนะครับเพราะว่า ผมจะทำการซูมเข้าไปนิดนึงครับอ่ะแบบนี้ครับ ซูมเข้ามาประมาณคูณสองครับ อ่าประมาณนี้ครับเสร็จแล้วถามว่าผมคูณเข้ามาทำไมนะครับเหตุผลที่ผมทำการซูมเข้ามานะครับเพราะว่าตัวกล้องเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นเลนส์วายถูกต้องไหมครับถึงจะเป็น normal ของมันอ่ะมันก็จะเป็นระยะ wide ซึ่งมันจะกว้างนะครับถ้านึกภาพไม่ออกนะครับให้นึกถึงเลนส์ kit เลยครับเป็นเลนส์ที่ซูมออกสุดนะครับก็คือระยะกว้างเลนส์วายแบบนั้นครับ แล้วก็ผมทำการซูมเข้ามาอย่างนี้นะครับ เพื่อให้ระยะมันใกล้เคียงเหมือนกับเลนส์ fix นั่นเองครับ ก็คือ ให้สัดส่วนรูปเนี่ยไม่มีการผิดเพี้ยนบิดเบี้ยวนะครับ ตัวรถมันก็จะตรงเป๊ะไม่มีเบี้ยวไม่มียาวกว่าความเป็นจริงนะครับอ่ะเสร็จแล้วก็ง่ายๆเลยครับ ถ้าโทรศัพท์ใครถ่ายเป็นไฟล์ RAW ได้นะครับ ให้ถ่ายเป็นไฟล์ RAW เลยครับ เพราะสามารถที่จะมาต่อยอดแก้ไขใน Lightroom ได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่ส่วนนี้ถ้าโทรศัพท์ใครไม่มีไฟล์ RAW เนี่ยก็ถ่ายเป็น JPEG ได้ครับ ไม่มีปัญหาอ่ะทีนี้ทวนก่อนนะครับ เราตั้งกล้องอยู่ระนาบเดียวกับตัวรถ คือข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่สอง เราใช้กล้องเป็น normal mode ไม่มีการปรุงแต่งใดๆทั้งสิ้นนะครับ ถ้ามีไฟล์ RAW ก็ใช้เป็น RAW นะครับ ข้อ สาม เราทำการซูมเข้ามาคูณสองนะครับ เพื่อให้ระยะใกล้เคียงกับเลนส์ fix ครับอ่าเพราะเราไม่ต้องการระยะวายนั่นเองครับ เว้นแต่เราอยู่ที่แคบๆหรือต้องการมุมต่างๆ ที่แบบเก็บท้องฟ้าได้มากขึ้นอะไรเงี้ยเขาใช้เป็นวายนะครับอ่ะวันนี้ก็ฉากหลังอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับ ก็ขอโทษด้วย เสร็จแล้วนะครับผม tap โฟกัสไปที่ไฟหน้าครับอ่าโทรศัพท์ใครถ้าล็อกโฟกัสได้ก็ล็อกเลยก็ได้ครับ เสร็จแล้วก็กดชัตเตอร์ลงไปได้เลยครับ อ่า ประมาณนี้ครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนมุมไปเรื่อยๆตามชอบนะครับ อีกมุมที่อยากแนะนำนะครับ ก็คือมุมนี้ครับ อ่า จะได้มุมที่สวยนะครับ ก็คือให้เราออกมาอยู่ครับ ตรงกับตรงกับตัวล้อหน้าให้ดูพอดีเป๊ะเลยนะครับ สังเกตดูจากมุมในกล้องผมนะครับ ก็คือเราอยู่ตรงกับเรานั่งเนี่ยตรงกับล้อหน้าที่หันเฉียงเห็นไหมครับ มุมก็จะเป็นทะแยงเข้าไปแบบนี้นะครับ อ่ะ แล้วก็ tap ไปที่ไฟหน้าเหมือนเดิมครับ แล้วก็กดชัตเตอร์ครับ โดยรูปเซตเนี้ยมันอาจจะสวยนิดนึง เพราะว่ามันเป็นแสงสุดท้ายแสงยามเย็นด้วยครับ ถ้าใครชอบแบบท้องฟ้าส้มๆฉาบๆแบบนี้ก็แนะนำว่าถ่ายตอนเวลาเย็นครับ สี่ห้าโมงเย็นไปแล้วครับกำลังสวยเลย อ่า แล้วก็เปลี่ยนมุมไปเรื่อยๆครับ tap ไปที่ไฟหน้าครับ แล้วก็กดถ่ายครับ ตรงนี้ผมใช้เป็นคูณสองตลอดเวลานะครับ เพราะว่าต้องการระยะที่เป็น fix อย่างที่บอกนะครับ อ่า ทีนี้เรามาดู crop มุม crop กันบ้างครับ สมมุติเราต้องการ crop ให้เห็นแค่เฉพาะด้านหน้ารถนะครับ ก็ยกกล้องเข้าไปให้ใกล้ขึ้นแบบนี้ได้เลยครับ แล้วก็ยังอยู่ในคูณสองเหมือนเดิมนะครับ เรายังไม่ออกจากคูณสองนะครับ เราจะใช้คูณสองเนี่ยถ่ายต้นยันจบเลยนะครับ tap ไปที่ไฟหน้าหรือว่าล้อรถก็ได้ครับตรงนี้ อ่า สมมุติด้านข้างเนี่ย แสงมันมืดมันเข้าน้อยมองไม่เห็นนะครับ ก็ tap ไปที่ล้อแทนครับ แสงมันจะได้ดึงช่วยเข้ามานะครับ แล้วก็กดชัตเตอร์ได้เลยครับ อ่า ประมาณนี้ครับ ท้ายรถก็เช่นกันนะครับ ผมยังใช้เป็นคูณสองเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ tap ไปที่ไฟท้ายครับ แล้วก็ทำการกดถ่ายครับ อ่า แต่มันจะมีบางกรณีนะครับ ซึ่งมุมมันแคบเห็นไหมครับ เราไม่สามารถจะถอยหลังเพิ่มได้แล้วครับ มันติดกับแบบแล้วนะครับ ให้กดคูณสองออกถ่ายเป็นคูณหนึ่งธรรมดาครับ ก็จะได้ภาพแบบวายนะครับ แต่มันจะมีเทคนิคอยู่ครับ ถ้าเราอยู่ใกล้แบบมากๆนะครับ สมมุติเราเข้าเข้าไปอีกนะครับ เห็นไหมครับ พอเราอยู่ใกล้แบบมากๆเนี่ย สัดส่วนมันจะเพี้ยนนะครับ รถมันจะยาวกว่าปกตินะครับ ให้เราถอยออกมานะครับ ให้ไกลสักนิดนึง อ่ะ แล้วค่อยแท็บไปที่ล้อหรือไฟนะครับ แล้วก็กดชัตเตอร์ครับ เรามาว่ากันด้วยเรื่องของการจัดองค์ประกอบภาพสักนิดนึงนะครับ ก่อนจะจบคลิปนี้นะครับ ก็คือ เห็นไหมครับ ผมเว้นสเปซด้านขวาด้านซ้ายนะครับ ให้มันเหลือพอๆดีกันนะครับ คือจะไม่ให้มันกินด้านใดด้านหนึ่งนะครับ ข้างนี้มากกว่านิดนึง ตรงนี้ไม่สวยนะครับ ถ้าจะให้กินก็คือกินมาเลยแบบนี้ครับ อ่ะหรือไม่ก็ให้สเปซมันพอดีกันนะครับ ขวาซ้ายเหลือพอๆกันประมาณนี้ครับ พอเราจัดสเปซได้ขวาซ้ายที่เหลือพอกันแล้วนะครับ ให้ดูด้านบนด้านล่างนะครับ ให้เราทิ้งพื้นที่ด้านบนนะครับ ให้เหลือเยอะกว่าด้านล่างนะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยให้มันเหลือใกล้ๆรถเสมอๆครับ ไม่ต้องเหลือเยอะ แล้วก็แท็บไปที่ไฟหน้าเหมือนเดิมครับ กดชัตเตอร์ลงมาได้เลยครับ ประมาณนี้ครับสำหรับการถ่ายรูปรถด้วยกล้องโทรศัพท์ที่หลายๆคนขอผมเข้ามานะครับ เดี๋ยวเราไปคุยกันต่อด้านบนครับ อ่าก็ผ่านไปเรียบร้อยนะครับ เกี่ยวกับการเอารถไปถ่ายด้วยกล้องมือถือนะครับ หวังว่าจะได้ความรู้จากมันไม่มากก็น้อยนะครับ อย่าเรียกว่าความรู้เลยเรียกว่าหวังว่าจะได้แบบเทคนิคที่ผมมาแชร์ดีกว่าครับ มันก็เป็นวิธีที่ผมทำอยู่บ่อยๆ เมื่อต้องใช้กล้องโทรศัพท์ถ่ายรูปนะครับ ก็คิดว่าน่าจะถ่ายออกมา แล้วก็เอามาแต่งต่อยอดได้สวยนะครับ ถ้าทำตามนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ถ่ายในที่ที่แสงสว่างมันพอเพียงนะครับ ใครถ่ายเป็นไฟล์ RAW ได้ก็กดเป็น RAW มาเลยครับ ไม่ต้องไปซีเรียส แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ถ่ายในที่ที่ปลอดภัยนะครับ อย่าไปถ่ายบนผมนะครับ ริมรั้วถนนที่ไหนสักที่เนี่ยไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ก็หาที่ที่เป็นปลอดภัย location สวยๆถ่ายครับ จะได้ภาพที่สวยกว่านี้แน่นอนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็กด sub ไปเลย เดี๋ยวมีให้ดูเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เวลามีคลิปใหม่มาเนี่ยจะได้ไม่พลาดกันนะครับ กด sub กดกระดิ่งไว้ วันนี้ผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย